วันนี้เรามีนายแบบมาค่ะ พรีเซนเตอร์ค่ะ มีผู้ใดสิจ้างบ่พี่น้อง
พรีเซนเตอร์ทำงาน
มีใครจะจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ไหมคะ หน้าแหล่ๆ จังซี่มีใครจ้างบ่ หันมาแหน่ โอ้ย
พรีเซนเตอร์
<laughs> มีไผสิจ้างบ่ ฮะ
เล่นขี้ตมครับ วันนี้เล่นขี้ตม
ซุกตลอดค่ะ ต้องยู้ตลอดค่ะ เพราะว่าทางขึ้นมันก็เนินอยู่ค่ะ เดี๋ยวโตนรถดำเด้ <laughs> โอ้ ไปค่ะ ไป ไปค่ะ ไป
เฮ็ดเครื่องรอบเร็วโพด เดี๋ยวเร็ว วันนี้งานที่ซานี่ครับ หยุดกันนะครับ หยุดกัน หยุดงานกันครับ วันนี้ลูกน้องขอหยุดมาหาลูกหาเมียครับ หาครอบครัว อ้าว ให้หยุดกันครับ คนละวัน พร้อมหน้าพร้อมตากันหยุดครับ ก็เลยหยุด ก็เลยมาดูที่ทีมของสารวัตรครับ โอ้โห สายพาวเวอร์แตกแล้ว ลูกพี่เขียวเป็นได้เหรอ ลูกพี่เขียวเฮา
เขียวอีกดู
ตัวช่วย ตัวช่วย
มันตัดแค่สองแล้วนี่ ต้องไปซื้อใหม่
มันคือตัวปลอกแรกแค่หมอนี่
สายพาวเวอร์แตกแล้วติ
เทื่อสองนะครับ เทื่อแรกผมตัดต่อใหม่แล้ว อันนี้แตกเทื่อสองแล้ว ไปนี้จะไปตัดพุ่นกลายเป็นสันนั่นต้องได้ซื้อใหม่
ยังบ่มีงานนั่นเอานี่
สายแรงดันหรือสายใดนี่ สายใด
แรงดันแหละครับเนี่ย ตัวนี้สายย้อนกลับ
นี่สายแรงดันติเนี่ย
แม่นครับ
เอ้า สายแรงดันคือสิเฮ็ดไว้จังซี่มันสิอยู่
กูรถก็มาแบบนี้เลย
มันแตกซื่อนี่บ่
นั่นครับ มันเป็นห้อยอยู่นะ
อุ้ย เฮาตัดแล้วเฮาแทงเข้าใหม่ได้เด้นี่ เสี่ยนี่ ตัดซื่อนี่แล้วเข้ามาอีกได้
มันจะกลายเป็นสันพุ้นบ่
ฮะ มันเหลืออยู่นี่
เกินไปวะ เพราะว่าเครื่องยนต์ผมย้านมันถอดออกอีกนะ
เออ
เวลาเครื่องดิ้นน่ะ ผมย้านมันถอดออกไปอีกนะ
มาแล่นซอย
20 เซน
มาแล่นซอยเนี่ย
มาเดี๋ยวนี้ได้ มาเดี๋ยวนี้ได้
แล่นบ่ได้แล้วเนี่ย มาซอยเพราะมันค่ำเลยเนี่ย รถไปโคตรเสียเวลา
นี่บ่มองมันแตกเลย
นะครับ
ใช้เลย
มาซอยจักบาทเนี่ย
โอ้
มึงเนื้อหลานเคยเดี๋ยวมึงเนื้อ
เกมเลยค่ะ งานนี้เกมเลย เล่นขี้ตมค่ะ เบิ่งค่ะ เล่นขี้ตม หนืดมากๆ ค่ะ เกมเลยค่ะ งานนี้เสี่ยเริงค่ะ สายพาวเวอร์แตกค่ะ เบิ่งค่ะ ขี้เลน พาเบิ่งขี้เลนค่ะ เหมือนหน้าครีมเค้กเลยค่ะนี่ เหมือนอัน มาแล้วค่ะ เสี่ยเขียวค่ะ มาแล้ว <laughs> มาเสริมทัพค่ะ มาช่วยวิ่ง คันของเสี่ยเริงเกมแล้วค่ะ อันสายพาวเวอร์แตกว่าซั่นค่ะพี่น้อง ให้เสี่ยเขียวค่ะ มาวิ่งช่วยอีกคันหนึ่งค่ะ เสี่ยเขียวบ่นแล้ว เป็นหยังคือเอิ้นมาเล่นขี้ตม โอ้ ดากแตกเลย โยโย่ เบาๆ โอ้ ค่ะ เหี่ยไปน้ำตา คันนี้ขึ้นสบายค่ะ เล่นใจกลางสระค่ะ มันก็มีแต่ขี้เลนอย่างนี้ค่ะ เที่ยวที่สองก็ผ่านฉลุยค่ะ กำลังเดินรถมาค่ะ ทางนี้ก็เตรียมท่าค่ะ เตรียมท่ารอแล้ว โอ้ก็หาที่ยืนค่ะ กลัวติดลม
โอ้มาตักที่ตัวไปบักเลิกเบิดน้องคอยมา
<laughs> เสียเขียวบนแล้ว
แหงบ่มาเอา อย่าเรื่องเอาไปเบิดแล้วดินแหง ผมพื้นเบิดว่า ดังเลยดังเลย ดังบ่บักดังดิ
จังเลยให้เล่น
บ่ได้ขี่เข้าบ้านดอก ขี่ไป หอดไปน้ำ
<laughs>
ไม่ได้บอกเสียงลงนี่ ไม่ได้บอกเขา ไปมาเลย ไปมาบ่
มาพอ
ที่บ้าน ไปธุระ
<laughs> มาเล่นตมยังค่อยเย็นค่ะ ช่วยกันค่ะ โอ้ เดี๋ยว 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 ตั้งลำใหม่ก่อน ถอยใหม่ก่อน
อ๋อ มันสิช่วงใจรถไปกู
ลำใหม่ค่ะ ตั้งลำใหม่ค่ะ
โอ้ย ไกลๆ ไปแล้วครับ โอ้
เพิ่นบ่ต้องหาเฮ็ดแต่เวียกดอก
คือเพิ่น 700,000
ซื้อแต่เลขก็รวยแล้ว
ปวดหัวเนาะ เจ้าทำแบบไหนวะ เข้าหรือยัง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดินเบาๆ เราเป็นเพียงรอบศาสตร์เด้ ฮะ คือทรงบ่บุญพออันนั้น ฮะ
รถแฮง
รถแรง รถแรงไม่ต้องเหยียบแรงก็ได้ใช่ไหม เหยียบค่อยๆ ก็ไปแม่นบ่
เครื่อง 165 135
นี่เท่าใด
สี่สูบเนาะ
ลงมาดูสภาพพื้นบ่อครับ ว่ามันเป็นยังไง ทำไมถึงได้เป็นขี้ตมเหลวเยอะขนาดนี้ ข้างล่างมันเหลว แม่นบ่
ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ อ๋อ ก็ยับไปอีกตัว ถุงยาง ถุงยางยังอยู่ไกลอยู่นั่น